เห็นเนี่ยนะคะ ชื่อว่า Collection Gemma ค่ะ ซึ่งใน Collection นี้ออกแบบมาเป็นเซตนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะได้ทั้งแหวน ต่างหู สร้อยคอค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆ ที่อยากสวมใส่เครื่องประดับที่ดูเบาๆ ไม่ต้องมากชิ้น และรู้สึกว่ามีอะไรที่น่าค้นหา ชวนน่าหลงไหล โดยนางแบบสวมใส่นะคะ เป็นแหวนตัวเรือนเป็น rose gold พลอยทับทิมค่ะ เจมม่านะคะออกแบบให้ตอบโจทย์ตรงกับทุกความต้องการ โดยมีมากกว่า สิบ แบบให้เลือกค่ะ หรือแม้ว่าคุณเนี่ยก็สามารถออกแบบหรือว่าเลือกสีที่ชอบได้ด้วยตัวเองค่ะ นางแบบสวมใส่อยู่นะคะ เป็นเรือน rose gold พลอย sapphire สีชมพูค่ะ และคอลเลกชันนี้นะคะไม่เพียงแต่สายหวาน คุณก็สามารถสร้างลุคสนุกๆได้อย่างมั่นใจค่ะ ด้วยพลอย sapphire สีน้ำเงินนะคะ ตัวเรือนสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลยค่ะ และเซตต่อไปนะคะ เป็นพลอย emerald สีเขียวมรกตค่ะ ออกแบบให้คู่กับตัวเรือนชุบทอง ยี่สิบสอง เค ค่ะ งานชุบเดียวกับแบรนด์ high-end เลยค่ะ ทำให้เครื่องประดับเสริมลุคให้ดูยิ่งมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ และ อีกหนึ่งเซตค่ะ เซตสุดท้ายนะคะของธีมนี้ค่ะ เป็นพลอยทับทิมสีแดงสดค่ะ ล้อมด้วยพลอยสีแดง ทำให้ต่างหูแหวนและสร้อยส่องประกายโดดเด่นสวยงามมากๆค่ะ ขับผิวที่สุดเลยค่ะ ซึ่งพลอยในคอลเลกชันนี้มีน้ำหนักประมาณ สี่จุดสอง กะรัตค่ะ ใช้พลอยมากกว่า ห้าสิบ เม็ดนะคะ สำหรับต่างหูและแหวนส่วนสร้อยเนี่ยใช้พลอยประดับตัวเรือนถึง เจ็ดสิบ เม็ดค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเซตแรกค่ะ ในธีม